ห่างหายไป สิบสี่ วันเลยนะครับ มีเรื่องราวเกิดกับพบกับผมมากมายนะครับ สิบสี่ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ แต่วันนี้จะให้ดูพระพิมพ์พิเศษนี้ก่อนนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังทีหลังนะครับ ก็ต้องใช้ปาฏิหาริย์ของ องค์พ่อเราเนี่ยแหละครับ จัดการในสิ่งที่เรา ไม่รู้อนาคตนะครับ แต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้เล่านะครับ จะมาให้ดูพระพิมพ์พิเศษองค์นี้นะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เพื่อนๆติดตามได้เลยนะครับ
พระสมเด็จพิมพ์พิเศษเลยนะครับ พิมพ์นี้โอ้โหไม่เคยเห็นเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ สุโขทัยเกศทะลุซุ้ม และมีปกโพด้วยครับ เป็นโพจุดนะครับ มาดู องค์นี้คุณสมบัติพิเศษนะครับ มวลสารเยอะมากครับ กระจายทั่วองค์เลย มวลสารเยอะมาก อ่า นี่มีใบหูข้างเดียวครับ เกศทะลุซุ้มครับ เป็นผิวดำก็เป็นผงใบลานเผานะครับ นี่ดู ใบโพจุดครับ องค์ดำด้วยนะครับ องค์นี้ มวลสารเต็มองค์ครับ มีทั้งผงวิเศษ แขนถูกกดนิดนึงก็ พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยเนี่ยแหละครับ โอ้อกล่องนะครับ มวลสารนี้มี ผงวิเศษ ศิลาที่คุณเต็มไปหมด นี่คือเศษพระกำแพงซุ้มกอครับ เป็นพิมพ์ที่แปลกตาอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็ไม่เคยเห็นนะครับ ดูครับ แข้งสันชัดเจนนะครับ แคลไซต์ขึ้น ทั้งซอกรักแร้ทั้ง ขอบซุ้มนะครับ สวยงามสุดยอดครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ เพราะมีเส้นนิสันทนะเห็นไหมครับ ข้างใต้สันขานั่นนะครับ อ๋อ เศษพระกำแพงซุ้มกอครับ หินเขียวตรงนั้นก็มีหินเขียวครับ เนี่ยมีเส้นนิสันทนะนะครับ นี่สันขาชัดเจนนะครับ นี่ผงวิเศษ ตรงนี้เป็นดินโป่งเหลืองนะครับ นั่น ผง เศษพระกำแพงซุ้มกอ ที่ที่เข่าก็เศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ดูแข้ง แข้งสิง ฐานสิง ฐานเขียง ฐานหมอนสวยงามมากเลยครับ เป็นพระสมเด็จผิวดำเลยนะครับ นั่นผงวิเศษครับ ดูครับ มวลสารกระจายทั่วองค์เลยนะครับ มวลสารกระจายทั่วองค์เลย คือใส่มวลสารไม่ไม่หวงกันเลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับเหมือนกับเราทำกับข้าวนั่นแหละครับ ผัดข้าวเราก็ใส่ หมูใส่ไก่ใส่ซีฟู้ดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันครับ ใส่มวลสารเต็มที่เลยดูครับกระจายเต็มที่แล้วข้างหลังนี้เป็น อ่าเห็นวับวับวับนั้นเล็กๆนั้นเป็นเหล็กไหลนะครับ ผงเหล็กไหลเนี่ยเต็มหลังองค์ทั่วองค์เหมือนกันนะครับ ดูมวลสารนี่ครับเพื่อนๆดู เต็มหมดเลย โอ้ข้างบนสีแดงๆนั้น มันเหมือนอัญมณีหรืออะไรนะครับใสๆหรือพระธาตุหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะครับนั่นนะครับตรงนั้นแหละสีแดงๆนั้น อ้าวตรงข้างหลังนี้มีรอยปูไต่ใหญ่เลยนะครับ ก็คือเป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอนะครับแต่ว่าเวลาปาดหลังเนี่ยมันก็จะวิ่ง ก็เลยเขาเรียกเป็นรอยปูไต่แต่ลึกมากนะครับเนี่ยดูครับ สวยงามครับข้างหลังองค์นี้ก็รอยปูไต่เยอะนะฮะแต่นี่ตรงนี้ชัดเลยเห็นไหมฮะ ขนาดกล้องผมคุณภาพไม่ค่อยดีก็เห็นชัด เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆอ่านั่นน่ะเห็นไหมครับรอยปูไต่ ตรง เดี๋ยวผมชี้ดูฮะ เนี่ยตรงนี้รอยปูไต่ ข้างบนก็มีรอยปูไต่นะฮะ โอ้สวยงามจริงครับ ก็เป็นพิมพ์แปลกอีกองค์หนึ่งครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อเจอที่ไหนก็ คว้ามาได้เลยครับ ดูขอบข้างครับนิวครับมวลสารเยอะไหมครับอ่าผงวิเศษ เศษพระกำแพงซุ้มกอดินโป่งเหลืองหินเขียวนะครับ อ่านั้นเศษพระกำแพงซุ้มกอ สวยงามฮะสวยงามมากๆเลย องค์นี้มันมวลสารเยอะนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์พิเศษคือผสมกันระหว่าง ระหว่างพิมพ์พระประธานแล้วก็ปกโพนะครับผสมกัน ได้อย่างลงตัวเลยนะฮะ โอ้โหผมก็ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับพิมพ์นี้ก็ตื่นเต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ดูครับมวลสารเยอะแยะนะฮะก็ก็ที่ว่ากันมาหมดนะครับดินโป่งเหลืองเศษพระกำแพงซุ้มกอผงวิเศษ แต่มีมีมีผงเหล็กไหลทั่วองค์นะครับขอบข้างๆนี้ก็มี อ่า ขอบข้างนี้ครับ โอ้โห นี่ เศษพระกำแพงซุ้มกอดินโป่งเหลืองผงวิเศษนะครับ ดูครับแข็ง เนื้อนี่แกร่งเป็นเกือบเกือบจะเป็นหินแล้วนะครับ สวยงามฮะ สวยงามมาก นี่ โอ้โหมวลสารเม็ดใหญ่ๆ อืมนั่นอ่าศิลาธิคุณนะครับนั่นน่ะ ศิลาธิคุณ นี่หินเขียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ช่วยกดติดตาม แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณมากเลย เดี๋ยวค่อย มารายงานไอ้องค์ที่ผมส่งประกวดนะครับ ว่า number อะไรรู้สึกเขาจะให้โหวตด้วย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าผม number อะไรแล้วเดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับ ดูครับองค์นี้ผสมผสานนะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานกับพิมพ์ปกโพเนี่ยผสมกันอย่างลงตัวครับสวยงามมากเลย องค์นี้ เป็นอีกองค์ที่สวยจริงๆนะครับ ก็ขอเพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงมีมันนี่ใช้กันทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ